สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพวกเรา
มัธยมพาเที่ยว
วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนมาทัวร์วัดหงส์นะคะ เป็นวัดที่ชาวพุทธสงฆ์นะคะ ให้ความสนใจมากนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเลยค่ะว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่าสนใจนะคะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่ให้อาหารปลานะคะ มันจะมี เป็นหนองไหม เรียกว่าหนองนะคะทุกคนก็
ค่ะสำหรับนี่ก็เป็นการรีวิวของพวกเราคร่าวๆนะคะ มัธยมพาเที่ยว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากมาแวะดูแวะชมก็มาได้นะคะที่บ้านมะเฟืองค่ะอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทำบุญได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรามัธยมพาเที่ยวก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย